โอเคครับ วันนี้ก็จะมาแจกโปรซีบัคตู่ซีนะครับ ก็ ฟังก์ชันก็ติดเกือบหมดทุกฟังก์ชันนะ ฟังก์ชันโหดก็จะมีพวก อ่ายิงแรงนะครับ กับหายตัวไม่ติดนะครับ ดึงผู้เล่นดึงได้ปกติ แต่ว่ายิงไม่ตายนะครับ เพราะว่าเราไม่มียิงแรงนะครับ ตอนนี้คนหายหมดแล้ว กูยิงจนหายหมดอ่ะ ก็ยิงในเซฟครับ นี่ เอายิงต่อไม่ได้วะ
ยังคงรออยู่ตรงที่เดิมไม่เคยเดินจากไปไหนมีแต่เธอนั่นแหละที่เดินจากฉันไป
เอากูปิดดีกว่า ยิง โอเค เก็บของเร็วเนียนนะครับเดี๋ยวลองปิดเก็บให้ดูกันนี่ประมาณนี้
ถ้าเขาไม่รักก็มาได้ไหมยังคงรออยู่ตรงที่เดิมรู้ไหม
เข้าๆกันด้วย
ถ้าเขาบ่แค่ก็มาเด้อล่ะ
ปิดเลย
อ้ายยังคอยยังท่าจะอยู่หม้องเก่าสร้างมาเป็นเอาหายไปกับเขาง่ายแท้น้อ
ประมาณนี้นะครับ ลูกหมอกไว ติดปกติ วิ่งยิงได้ก็ได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดู
ฮักกันมาตั้งว่าจักปีหนีไปกับเขาซ้ำเจ้าคือสร้างมาใจดำ อ้ายน้อเดียวดายเจ้ามาสร้างถิ่มได้
ถ้าใช้ค่าลูกหมอกไวจะวิ่งยิงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ
น้อ
ก็ฟังก์ชันโหดกด V วิ่งเร็วนะครับ
คันสิกลับคืนมาอ้ายก็ท่าเจ้าอยู่คือเก่า อ้ายสิบ่ไปไสเพราะในใจอ้ายมีแต่เจ้า
แล้วก็จะมีกระโดดทะลุว่ายน้ำกด
ผู้สาวเก่า
V นะครับ อันนี้กระโดดทะลุนะ
ของอ้าย
อันนี้วิ่งเร็วกด V นี่วิ่งว่ายน้ำ
ยังคงรออยู่ตรงที่เดิมไม่เคยเดินจากไปไหนมีแต่เธอนั่นแหละที่เดินจากฉันไป
โอเค ก็ คนมันไม่มีนะ เล่นให้ดูไม่ได้นะครับ นี่ผมเล่นจนมันไปหมดแล้ว ไปละ บ๊ายบาย
ถ้าเขาไม่รัก